บิ๊กตู่อวดผลงานทำมากกว่าทุกรัฐบาล สัญญาลูกผู้ชายจะทำประเทศให้ดีขึ้น เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ลานหน้าเทศบาลจังหวัดชุมพร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทาง และยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ ขึ้นเวทีปราศรัย โดยกล่าวเป็นภาษาใต้ว่า ได้เวลาพูดทักทายพวกเราแล้วนะ รอกันมาตั้งนาน รักลุงตู่บ้างไหม พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจังหวัดชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ วันนี้ก็มีรถไฟรางคู่มาสู่จังหวัดชุมพรปีนี้เสร็จแน่นอน และระยะที่สองจากชุมพรไปสงขลาและประดังเบซา วันนี้อยากจะบอกกับพวกเราว่าหัวใจและร่างกายของนายกอยู่กับประชาชนทุกคน ตลอดเวลาที่ผ่านมานายกทุ่มเททุกอย่าง หลายคนอาจจะทราบและไม่ทราบ แต่ทำเพื่อพวกเราทุกคน เพื่อคนทั้งประเทศ เพื่อชาวชุมพรและภาคใต้ทั้งหมด พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าและนี่คือคำสัญญาของตน ลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่จะทำให้คนไทยทั้งชาติดีขึ้น และอีกสองปีข้างหน้าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นไปอีก วันนี้มาในฐานะนักการเมือง ในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ตนรักคนชุมพรทุกช่วงวัย จากเด็กเยาวชนผู้ใหญ่ คนชรา แต่ที่ตนเข้ามาทำงานที่นี่ก่อนหน้านี้ จนถึงวันนี้ไม่ลืมคำสัญญาที่สัญญากับตัวเองว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อประชาชนและลูกหลานของเรา ถ้าเราไม่ทำให้ต่อเนื่อง มันก็ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย พลเอกประยุทธ์กล่าวด้วยว่า วันนี้ยืนยันว่าอาสาเข้ามาทำงานตรงนี้ ในฐานะสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ เพราะตนเชื่อมั่นในขีดความสามารถของหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค ตลอดจนสสทุกคนที่ลงเลือกตั้ง ตนเชื่อว่าเราจะทำการเมืองของเราให้ดีที่สุด หลายปีที่ผ่านมา ตนพยายามทำทุกอย่าง ท่านก็เห็นด้วยตา ต้องยอมรับว่าตนทำไปหลายอย่างมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาหลายพรรค หลายปีหลายเท่าด้วยซ้ำ แต่มันยังไม่สิ้นสุด จะต้องอาศัยการทำงานที่สานต่อให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตนไม่ได้บอกว่าพรรคนี้จะอยู่สองปี ถ้าทำดีก็ให้เขาอยู่ไปหลายๆปี ไม่ได้ตั้งมาปีเดียวแล้วเลิกไม่ใช่ ผมทำงานมาหลายปี ไม่ลืมคำสัญญาว่าจะพลิกโฉมประเทศไทยให้ดีขึ้นได้โดยเร็วภายในสองปี ถ้ามองด้วยความเป็นธรรมไม่ต้องดูที่ตัวผม จะเห็นว่าหลายอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว และผมยืนยันว่าจะเป็นคนทำต่อให้ดีที่สุดถ้ามีโอกาส พลเอกประยุทธ์กล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand